นี่คือสถานที่เราไปหาเห็ดจ้าทุกคนเราก็จะเดินขึ้นเขาไปแบบนี้เรื่อยๆเลยจ้าก็แวดล้อมไปด้วยต้นไม้นะจ๊ะนี่ก็จะเป็นทางเดินเล็กๆที่ไปได้เฉพาะรถมอเตอร์ไซค์นั่นก็จะเป็นรถหรูของเรานะจ๊ะที่เราใช้เป็นยานพาหนะมาในการหาเห็ดของเราในวันนี้ทางโน้นก็เป็นผู้นำทางของเรานั่นเองจ้าจุดนี้ไม่มีเราก็จะย้ายจุดไปเรื่อยๆจ้าจนกว่าเราจะเจอเห็ดจ้า
ร้อนมากจ้ะ หลังจากเดินมาสักระยะหนึ่ง ประมาณครึ่งชั่วโมงก็จะเจอแล้วนะคะ เดี๋ยวพาไปดู เห็นไหมจ้า เห็นไหมทุกคนเห็นไหม นี่นะคะ สังเกตเห็นไหม อย่างนี้เขาเรียกว่าเห็ดถอบแป๋นเด้อ คือมันจะโผล่พื้นพ้นดินมาครึ่งหนึ่งแบบนี้จ้ะ ใครที่ไม่สังเกตก็คิดว่าเป็นก้อนหินเนอไม่ใช่ เป็นเห็ดนะจ้า นี่ ตรงนี้ นี่
ตรงนี้ก็มีจ้า ต้องสังเกตดีๆนะจ้า นี่สรุปว่าเราก็จะได้ประมาณ สี่ห้า เม็ดนะจ๊ะ ตรงนี้ก็มีจ้า ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปจ้า